สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
นางใหญ่กำลังเฮ็ดหยังอะ
มื้อนี้ นางใหญ่ปิ้งป่าจ้า เลิกมาแต่โรงเรียนแล้วก็ลงมาอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่ามากินข้าวอยู่สวนนี่แหละจ้าพี่น้อง โอ้ยเนาะหอมเด้ <laughs> หอมบ่น้องมุก
อ๋อ
อืม <laughs>
ทางอีเมก็เยอะอันยำมะฮุ่งท่าเนาะอีเมเพิ่นจะตำมะฮุ่งพร้อม นางน้อยนี่ก็มาแต่โรงเรียนก็ย่างลัดลงมาทางพีเลยเนาะพี่น้อง มากินฮะกินข้าวอยู่ไร่อยู่โซนคือเก่าแหละ
แดดนะช่วงมื้อเช้านี่ฝนตก
โหบ่กระท่อมนี่
ฝนโห
เพื่อมีเป็นการเสียเวลานาฬิกาเฮาก็มาเบิ่งไอ้นางเอาอันโคกสมาเพชรแต้วมาเพชรเซอร์โคกเนาะพี่น้องนางน้อยก็มีมุก
สโลสโลเออ
ดิน
ไม่เอามุกเอ้ยกินนี้ไปใส่
อ่าลูกก็ใส่หัวกระเทียมพร้อมนะลูก
<laughs> นางใหญ่ลืมเนาะ
อืมแม่นบ่มีแม่นเฮ้ยแม่บ่บ่น่ะ
<laughs>
เนาะพี่น้องเนาะต่อมาแม่เพิ่นก็จะตำมะเพ็ดเด้อจ้า
แบบเปิดโฆษณา
ต่อมากะแป้งโน่จ้า ต่อมากะปลาแดกจ้า
ดีเบิด
พอดีเบิดเลยเนาะหยดสุดท้าย
ของ <laughs> ของโคตร
<laughs> หยดสุดท้ายแล้วนะพี่น้อง
มาเล่นจ้า
ตอนตอนแม่ปานมะนาวใส่ลูกบ่ทายเลย
อืมลืมลืมลืมต่อมาก็มาตำเนาะกล้องก็สั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะอีแม่เพิ่นก็ตำเทิงตู้นางน้อยก็ยืนอยู่เทิงตู้
เอาลง
ได้แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วแล้วเนาะจ้ามันนี้ก็ตกแต่งเขาหน้าตาเนาะ
จุบจับจุบจับ
มีขนมจีนแม่นบ่แม่
นี่ นี่แหละเขาเรียกว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นหรือขนมจีนนั่นเองจ้า แล้วก็มีปิ้งปลาหรือปลาปิ้งนั่นเองเนาะโตหนึ่ง
ใส่ในนี้เลย
อ่าปลากินโหซีเคอร์พี่น้อง
เจ้าถ่ายค่อยเพลอน่ะจบเจ็บ <laughs>
ไปกินโหซีเคอร์อยู่ได้ปะ
เบิ่งเฮลมันนะได้เชื่อสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องคอยกัดให้มือเลย
กล่องก็เงอะๆงักๆแน่พี่น้องเพราะว่าตั้งอยู่เทิงแน่เด้อ
เดี๋ยว
เห็นว่าคนคนขี่รถไป
น้องมุกนั่นเฮียนนั่นพละซื่อๆบ่มื้อนี้ฮะ
แม่นแล้ว บ่บ่ได้เอากระทงไป
ออก อ้าลูกคือบ่เอาเสียงมัน
กีฬาสี
เออกีฬาสี <laughs> กินข้าวนำกันพี่น้องกีฬาสี
กิจกรรมพุ่นกว่าจะเอิ้นว่ากีฬาสีอันนี้ฮัดกายซื่อๆเขาเอิ้นว่ากีฬา
อืมเครื่องไอ้ปิ่นโตนี่เด้ซะแม่โอตินเอาหยังแหน่ให้อ้า
เออเสียงนอ
อืม
ปูปลา
อืม
เปิดมาไม่เห็นเลยไม่จะว่าอ่ะแล้วเปิดมาอีกชั้นหนึ่งเห็น
อืมแม่ก็ตกใจวะอืมขี้หินพ่อให้เฮาก็ได้สองตูบตัวนั้นตัวเฮ็ดใหม่อยู่หั่นเนาะหญ้าหั่นนะเบิดแล้วบ่หอม
ถังก้อนต่อไป
อืม พอแล้ว บางที
บางที
อืม
ก็มาบางทีมันจะไม่มั่นใจนะ
น่ะน้ำมันนี้มันกองเอาคนยากเอาเลยซื้อถุงยางมาเนาะเลยไปซื้อ
มีตรงยางต่อเชิญ
อืมซื้อถุงยางมาเป็นทั้งในนี่เด้
โอ้ญาติเชิญ
บ่มันหัวน้ำตัวเฮาเนี่ยอันนั้นฮะมันห้อยห้อยกดอ่าอย่างฮะ
อืมนะ หอมหอม
ก็มีเห็นเลยนะคะ
เยอะ
เออ <laughs> ผูลงมาเลย ปลากินก้างปลามันจังแซ่บปลากินอย่างอื่นมันไม่แซ่บเข้าใจบ่
อยากกินผัก
ตามันไปชิเลย
เขาจุกอีกแล้ว
แค่ว่ามันขึ้นยังอยู่ เขาเลยลงมาเบิ่งเห็นภาพอยู่
เลี้ยวคักอยู่วะ
อืม
แม่ยังไม่ทันขึ้นไปเลี้ยวเบิ่ง
ไม่เรื่องทางไหนก่อน
ฮะ
ตอนอันที่ไปนะ
อืม
ถูก คือ
มันคักเนาะ ยืนอยู่หันยังเห็นตูดตูด อืมไม่ได้เจ้าไอ้ทางลงนี่นี่ การเอ็กโคก็โคตรงนี้ไปหัน ต่อไฟสันซีเซอร์
เสียงมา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 เหมือนกัน แดดดิ
หมกดำมันเลย พอแล้วของลูกฮะ
ผ่อนลงในราศีมองกลางๆมองไม้อยู่นะแม่เลยไม่ได้เลิกสาม
ตื่น
คอไอ้นางเนี่ย
หึ
ก็มันตื่นพัดอยู่แถวแค่พัด เกือบท่วมโหคอย
รถได้
นั่งอยู่นั่งกินชุกของละเบิ่งมาท่วมโหนะไปขี่กับสาวน้องเนาะ ใช่ถึงสุดนะ
ดัดฟ้า
ยามมันแห้งคนหลายเนาะ
มันแห้ง คันนอนแล้วจุดวัด แล้วค่อยค่อยหนัก
นั้น
ลงตอนน้ำอิดเจ็บได้โหดตับกัน ไม่รู้จักวิธีลง
ว่าแต่ละวินโหเนาะอ้อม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 
ไม่เป็นละ
เฮ้ยเหลวเบิ่งเจ้าอะกำลังลงจนแดงเติบอยู่นะมอง
มันโบแตะ
นี่ น้ำผักแล้ว
บังจอยตั้งชื่อให้นางเสียง
ต้นใหญ่
อืม
เนี่ยมันหา
ฮะ
เนี่ยมัน
เป้านี่ยังได้กินเนาะ แล้วก็ว่าอะไรนะ
เดี๋ยวไอ้นางเขาไปเลยแม่ตาหัก
กาวเอา แหละมือ
เมื่อตอนอะไร
ประมาณ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยในเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย